พามาดูร้านหมูกระทะเส้นเลี่ยงหนองมนกันหน่อยครับผมหนองมนบางแสนเด้อนี่มีน้ำจิ้มหมูกระทะที่แบบว่าอร่อยมากครับคล้ายๆน้ำจิ้มหม่าล่าชื่อว่าร้านอสรมิตรหมูกระทะเป็นร้านหมูกระทะที่เมนูแบบว่าโคตรเยอะครับจะเห็นในคลิปนี้เป็นแค่1
ที่ เป็นร้าน ที่
ใน 3ของเมนูนะครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆจะเป็นของทอดของต้มของดองนะครับเขามีหมดของทานเล่นเยอะมากนะครับแล้วแต่ละจานนี่หน้าตาดีสดๆนะครับผมไม่นึกว่าเป็นร้านหมูกระทะแล้วเนี่ยใครมากับเพื่อนไม่ต้องเกี่ยงเลยว่าจะกินอะไรนะครับเลือกให้หมดก็พอในฝั่งของหมูกระทะนะครับก็มีให้เลือกทั้งสัตว์บกสัตว์ทะเลสัตว์น้ำนะครับมีทั้งกุ้งทั้งหมูทั้งเนื้อพี่ก็บอกว่าทุกเมนูที่ร้านนะครับไม่มีผงชูรสเลยส่วนน้ำหมักหมูเนี่ยเขาใช้น้ำสับปะรดด้วยออร์แกนิกล้วนๆนะครับผมนุ่มโดยธรรมชาติเรียกได้ว่าใส่ใจกันทุกขั้นตอนนะครับผมชุดเล็กราคาเริ่มต้นแค่350
นอน คือ และ และพี่ ชาติ
บาทส่วนชุดใหญ่ราคา550กินกันได้ 4-5 คนเลยที่เด็ดจริงๆก็คงจะเป็นน้ำจิ้มเนี่ยแหละครับเขาจะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มหม่าล่านะเป็นซอสถั่วนะครับผมเอามาจิ้มกินแบบนี้ฟินมากใครชอบกินหม่าล่าเอามากินที่นี่ก็คล้ายๆกันนะครับอร่อยมากไม่เหมือนใครไส้เป็ดให้กินด้วยครับเป็นไงของเยอะไหมนึกว่าไม่ใช่ร้านหมูกระทะที่ร้านเขาแนะนำให้เอาซีฟู้ดใส่ลงไปน้ำจิ้มแบบนี้นะครับก็จะออกเปรี้ยวออกหวานนะครับเผ็ดๆนิดๆนัวๆดีนะครับเข้ากันได้เฉยอร่อยสบายๆตอนเย็นเขาจะมีดนตรีสดมาเล่นให้ด้วยนะครับแล้วก็มีค็อกเทลให้เราเลือกดื่มด้วยเป็นไงครบจัดเต็มสุดๆใครหาที่
และนะ มี และพี่ บรรยากาศ
hang out กับเพื่อนนะครับหาที่กินข้าวมาที่อสรมิตรหมูกระทะสวัสดีครับ